สวัสดีครับทุกคน วันนี้นำ Motivation Speech ของ Denzel Washington มาฝากกันนะครับ ซึ่งเป็นสุนทรพจน์สร้างแรงบันดาลใจ ให้คุณกล้าฝันใหญ่ กล้าล้มเหลว และกล้าประสบความสำเร็จ Denzel Washington เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง และเขาก็ยังเป็นนักพูดที่มีอิทธิพลมากที่สุดในเรื่องของแรงบันดาลใจ การกระตุ้นให้คนกล้าฝันใหญ่ และไม่กลัวความล้มเหลว สุนทรพจน์ของเขามักจะเน้นถึงความสำคัญของการเสี่ยงในชีวิต และการยอมรับความล้มเหลวว่าเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ โดยเขาได้ยกตัวอย่างของชีวิตเขาเอง และบุคคลที่มีชื่อเสียงมากมาย เช่น โทมัส เอดิสัน สุนทรพจน์ของ Denzel Washington มีมากมาย วันนี้นำมาฝาก ห้า หัวข้อหลักครับ ข้อ หนึ่ง การกล้าฝันใหญ่ และกล้าที่จะล้มเหลว ในสุนทรพจน์ที่เขากล่าวในพิธีรับปริญญาที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียในปี สองพันสิบเอ็ด เขาได้บอกกับนักเรียนว่า อย่ากลัวที่จะล้มเหลวในการก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ โดยเขาเน้นย้ำว่าการมีความฝันที่ยิ่งใหญ่คือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต และแม้ว่าคุณอาจจะล้มเหลวในการพยายามไปสู่ความฝันนั้น แต่การล้มเหลวเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณได้เรียนรู้และเติบโต ข้อ สอง สุนทรพจน์ที่เขายกตัวอย่างของโทมัส เอดิสัน เขาได้ยกตัวอย่างของโทมัส เอดิสันว่าเป็นหนึ่งในนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เอดิสันล้มเหลวถึง หนึ่งพัน ครั้งในการพยายามประดิษฐ์หลอดไฟ แต่ในที่สุดแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จ สุนทรพจน์นี้สอนให้เราเห็นว่าความล้มเหลวเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สิ่งสำคัญก็คือการไม่ยอมแพ้และพยายามต่อไป จนกว่าเราจะประสบความสำเร็จ ข้อ สาม สุนทรพจน์ที่เน้นในเรื่องของการเสี่ยงในชีวิตและการพัฒนาตัวเอง Denzel Washington เขาเน้นถึงความสำคัญของการเสี่ยงในชีวิต โดยเขาได้บอกว่าถ้าคุณไม่มีเป้าหมาย คุณก็แค่เป็นคนที่ทำงานเพื่อให้ได้งานเท่านั้น แต่ถ้าคุณมีเป้าหมาย คุณจะมีทิศทางในการเดินทางในชีวิต เขาสนับสนุนให้คนไม่กลัวที่จะออกจากเขตความสบายของตัวเอง หรือว่า comfort zone เสี่ยงเพื่อที่เราจะพัฒนาตัวเองให้ดีมากขึ้น เขาบอกว่าความเสี่ยงคือสิ่งจำเป็นในการที่เราจะเติบโตและพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น ข้อ สี่ สุนทรพจน์ที่มาจากประสบการณ์ส่วนตัวของเดนเซล เดนเซลมักจะแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของเขาเองในการเข้าสู่วงการบันเทิง เขาได้กล่าวถึงความล้มเหลวในช่วงเริ่มต้นของอาชีพนักแสดง เขาเคยล้มเหลวในการคัดเลือกบทในละครเพลงบรอดเวย์ เพราะว่าเขาร้องเพลงไม่ได้ แต่เขาไม่ได้ยอมแพ้และยังคงพยายามต่อไป จนในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จในอาชีพการแสดงของเขา และกลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงระดับโลก ข้อ ห้า และสุนทรพจน์ในการกล่าวตามที่ต่างๆ เขายังย้ำว่า ถ้าคุณไม่เสี่ยงคุณจะไม่ก้าวหน้า ไม่มีความสำเร็จใดที่ไม่ผ่านความล้มเหลว และก็มีประเด็นหนึ่งครับ ในสุนทรพจน์ที่น่าสนใจจากคำกล่าวของ Denzel Washington เรื่องของการล้มไปข้างหน้า การล้มไปข้างหน้าหมายถึงการยอมรับความล้มเหลว และเราก็ใช้มันเป็นแรงผลักดันให้ก้าวต่อไป โดยเขาเน้นย้ำว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จและการพัฒนาตัวเอง แนวคิดเรื่องของการล้มไปข้างหน้าหรือว่า fall forward เน้นถึงการมองความล้มเหลวในเชิงบวก และใช้มันเป็นการก้าวไปข้างหน้า แม้ว่าเราจะล้มเหลวก็ตาม แต่เราก็ควรจะทำให้ความล้มเหลวนั้นกลายเป็นแรงผลักดัน ที่ทำให้เรายังคงเคลื่อนไหวไปข้างหน้า โดยไม่ถอยหลังกลับ ซึ่งจากแนวคิดนี้สรุปได้เป็น สี่ หัวข้อใหญ่สำคัญตามนี้ครับ ข้อ หนึ่ง การยอมรับความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ความล้มเหลวไม่ได้หมายถึงการสิ้นสุดเท่านั้น แต่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นหนึ่งในกระบวนการที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จ การล้มไปข้างหน้าหมายถึงการมองเห็นความล้มเหลวเป็นแค่การเรียนรู้และการพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่จุดจบของเส้นทาง หากเราล้มไปข้างหน้า เราจะยังคงอยู่บนเส้นทางที่นำพาเราไปสู่เป้าหมายอยู่ดี การที่บอกว่าความล้มเหลวเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ หมายถึงในชีวิตของเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม จะต้องพบเจอกับช่วงเวลาที่ไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่าผิดพลาดในบางด้านไม่ได้ดั่งใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือว่าเรื่องใหญ่โต เช่น การล้มเหลวในการสอบ การถูกปฏิเสธงาน การทำธุรกิจที่ไม่ประสบความสำเร็จ หรือการเผชิญหน้ากับปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ การเงิน การเผชิญหน้ากับความล้มเหลวเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิต เพราะว่าชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และอุปสรรคต่างๆ ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด ไม่ว่าเราจะพยายามเตรียมตัวหรือว่าระมัดระวังเพียงใด ก็ยังมีโอกาสที่เราอาจจะพลาดก็ได้ หรือว่าผิดพลาดพลั้งได้อยู่ดี แทนที่เราจะกลัวหรือว่าหลีกเลี่ยงเจ้าความล้มเหลวนี้ เราก็ควรจะยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้และการเติบโตของเรา ทุกครั้งที่เราล้มเหลว เราจะได้รับบทเรียนที่มีค่า ที่จะช่วยให้เราเติบโตและพัฒนาก้าวต่อไปได้ เช่น เราอาจจะเรียนรู้วิธีการที่เราไม่ควรทำ หรือว่าค้นพบวิธีการใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่จะทำให้เราสำเร็จมากกว่าเดิมในอนาคต การยอมรับความล้มเหลวไม่ได้หมายความว่าเรายอมรับความพ่ายแพ้ แต่เป็นการยอมรับว่าความล้มเหลวคือโอกาส ในการที่เราจะเติบโตมากขึ้น เมื่อเราสามารถเปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลวได้ เราก็จะไม่รู้สึกท้อแท้ หรือว่าหมดกำลังใจ บั่นทอน เมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับมัน แต่เรากลับรู้สึกว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับเราได้ทดลอง และพัฒนาตัวเองไปสู่ระดับที่สูงมากขึ้น ดังนั้นการยอมรับความล้มเหลวจึงเป็นกุญแจสำคัญ ที่ช่วยให้เราก้าวผ่านความยากลำบากในชีวิต และเราก็จะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น เก่งขึ้น พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆในอนาคต ข้อสอง การใช้ความล้มเหลวเป็นแรงผลักดัน เมื่อเราล้มเหลว เราไม่ควรยอมแพ้หรือว่าหยุดอยู่กับที่ แต่ควรนำความล้มเหลวนั้นมาเป็นบทเรียน และเป็นแรงผลักดัน ให้พยายามทำให้ดีขึ้นในครั้งต่อไปด้วย แนวคิดนี้ส่งเสริมให้คนไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาและอุปสรรค และมองเห็นโอกาสในทุกความล้มเหลว การใช้ความล้มเหลวเป็นแรงผลักดันหมายถึง การมองความล้มเหลวในมุมที่เป็นบวกมากขึ้น นำความล้มเหลวนั้นมาเป็นเชื้อเพลิงในการก้าวเดินต่อไปข้างหน้า แทนที่จะมองความล้มเหลวเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจและทำให้เราท้อแท้ หวาดกลัว หยุดชะงัก แต่เราควรจะเปลี่ยนมุมมองนั้นเป็นแรงจูงใจในการพัฒนาตัวเองต่อไปให้ดียิ่งขึ้น แนวคิดที่เดนเซลได้กล่าวเอาไว้และต้องการจะสื่อก็คือ ให้เราเรียนรู้จากความล้มเหลว ความล้มเหลวแต่ละครั้งมักจะมีบทเรียนสำคัญที่เราสามารถนำไปใช้ได้ เมื่อเราล้มเหลว เราควรถามตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันในตอนนี้ อะไรที่ฉันทำผิดพลาด แล้วฉันจะทำอะไรให้ดีขึ้นกว่านี้ในครั้งหน้า การถามคำถามเหล่านี้และตอบคำถามจะช่วยให้เราเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น และเรียนรู้จากมัน เพื่อที่ในครั้งต่อไปเราจะสามารถหลีกเลี่ยงความผิดพลาด ไม่ทำผิดซ้ำซาก และทำให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วย เดนเซลได้กล่าวไว้ว่าเราควรจะใช้ความล้มเหลวเป็นแรงจูงใจ เมื่อเราล้มเหลว ความรู้สึกผิดหวังหรือว่าท้อแท้ หวาดกลัว เป็นสิ่งที่เราอาจจะมีขึ้นได้ แต่ถ้าเราสามารถเปลี่ยนความรู้สึกเหล่านั้นเป็นแรงจูงใจ เราก็จะมีพลังในการพยายามมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ถ้าเราล้มเหลวในการสอบ แทนที่เราจะยอมแพ้ เราก็ควรจะใช้ความล้มเหลวนั้นเป็นแรงผลักดันในเรื่องการศึกษาให้หนักขึ้น เพื่อให้เราสามารถทำได้ดีขึ้นในครั้งต่อไป คุณอาจจะอ่านหนังสือมากขึ้น ทำแบบฝึกหัดมากขึ้น ความล้มเหลวมีข้อดีเพราะว่ามันทำให้เราพัฒนาและปรับปรุงตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม ความล้มเหลวคือโอกาสทำให้เราสามารถตรวจสอบได้ว่าเรายังขาดอะไรไป และต้องปรับปรุงตัวเองอย่างไร เราสามารถใช้มันเป็นโอกาสทองคำในการพัฒนาทักษะความรู้ ความสามารถของเรา หรือว่านิสัยของเราให้ดียิ่งขึ้น การไม่ยอมแพ้และมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเอง หลังจากที่คุณผิดพลาด ล้มเหลว จะทำให้เรามีโอกาสสูงขึ้นในการประสบความสำเร็จในอนาคต คนสำเร็จมักจะมองเห็นโอกาสในความล้มเหลวอยู่เสมอ บางครั้งความล้มเหลวอาจจะเป็นการเปิดโอกาสใหม่ๆ ที่เราไม่เคยคิดถึงมาก่อนด้วยซ้ำ เช่น การล้มเหลวในธุรกิจอาจจะนำไปสู่แนวคิดธุรกิจใหม่ ที่ประสบความสำเร็จมากขึ้น หรือว่าคุณอาจจะเคยล้มเหลวเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มันก็อาจจะทำให้คุณเข้าใจตัวเอง ว่าคุณรักตัวเองมากแค่ไหน หรือว่าเข้าใจว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆมันคืออะไร สรุปแล้วก็คือการใช้ความล้มเหลวเป็นแรงผลักดัน เป็นการมองความล้มเหลวในมุมบวก และใช้มันเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาและเติบโตมากขึ้น ความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะกลัว สงสัยมัน รังเกียจมัน หรือว่าหลีกเลี่ยงมัน แต่เป็นสิ่งที่เราควรจะยอมรับและใช้ประโยชน์จากมัน ในการก้าวไปสู่การเติบโตที่มากขึ้น แนวคิดข้อที่สาม ความสำคัญของการมีเป้าหมาย เดนเซลยังพูดถึงการที่ความฝันต้องมาพร้อมกับเป้าหมาย เพื่อให้ความฝันนั้นกลายมาเป็นความจริง การมีเป้าหมายทำให้เรามีทิศทางที่ชัดเจนในการก้าวไปข้างหน้า และแม้ว่าเราจะล้มเหลว แต่ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนจริงๆ เราก็จะสามารถลุกขึ้น มีแรงบันดาลใจ มีแรงขับเคลื่อน และก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง ในสุนทรพจน์ของเขามักจะกล่าวถึงความสำคัญของการมีเป้าหมายที่ชัดเจน และทำให้ความฝันนั้นกลายเป็นจริง เขาอธิบายว่าเพียงแค่ฝันถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ก็ยังไม่เพียงพอ หากเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ความฝันเหล่านั้นก็จะไม่เป็นจริง การกล้าฝันใหญ่และมีเป้าหมายที่ชัดเจน จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่ามันทำให้เราขับเคลื่อนตัวเองตลอดเวลา เป้าหมายทำหน้าที่เป็นเข็มทิศในการกำหนดเส้นทางที่เราจะเดินไป เมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เราจะรู้ว่าเราต้องทำอะไร และต้องไปต่อในทิศทางใด สิ่งนี้จะทำให้เรามีความมุ่งมั่นและตั้งใจ ที่จะทำงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น การมีเป้าหมายจะช่วยให้เราไม่หลงทาง และสามารถจดจ่อโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริงๆ ข้อสี่ แรงจูงใจในการดำเนินชีวิต และสร้างความฝันให้เป็นจริงมาจากการที่เรามีเป้าหมาย เมื่อเรามีเป้าหมายใหญ่ เราจะมีแรงจูงใจที่ใหญ่มากพอ และชัดเจนมากขึ้น ในการตื่นขึ้นมาทุกวัน และทำงานอย่างบ้าคลั่ง สนุกสนาน และเต็มที่ เพื่อให้เราบรรลุเป้าหมาย เป้าหมายที่ชัดเจนและเป้าหมายใหญ่ เป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นให้เราทำสิ่งที่ยากลำบาก แม้ว่าจะมีอุปสรรค ความท้าทาย ความล้มเหลวเข้ามาขวางกั้น แต่ความมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายจะช่วยให้เรามีความอดทน และมีพลังมากพอในการก้าวผ่านความท้าทายนั้น จงกล้าเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นจริง ความฝันเป็นสิ่งที่สวยงามและเป็นแรงบันดาลใจ แต่หากเราไม่มีเป้าหมาย ความฝันก็จะเป็นแค่ภาพในจินตนาการ การตั้งเป้าหมายเป็นการทำให้ความฝันนั้นกลายเป็นรูปธรรมมากขึ้น เป็นจริงมากขึ้น มันคือการวางแผนและสร้างแนวทางที่ชัดเจน เพื่อให้เราสามารถทำให้ความฝันกลายเป็นจริงได้ เป้าหมายจะช่วยให้เรารู้ว่าเราจะต้องทำอะไรในแต่ละวัน แต่ละขั้น แต่ละตอน เพื่อเข้าใกล้ความฝันของเรา การตั้งเป้าหมายและการบรรลุเป้าหมายนั้น ให้เรารู้สึกถึงความสำเร็จทุกๆวัน ราวกับว่ามันเป็นลมหายใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่จะช่วยสร้างความมั่นใจ และเสริมสร้างพลังในตัวเราได้ เมื่อเราเริ่มบรรลุเป้าหมายเล็กๆแล้ว มันก็จะช่วยกระตุ้นให้เราพยายามไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น ยากขึ้นกว่าเดิม ความสำเร็จในเป้าหมายที่ตั้งไว้ จะสร้างวงจรแห่งความสำเร็จเพิ่มขึ้น เสริมสร้างความมั่นใจให้กับคุณ และทำให้คุณทำสิ่งที่ท้าทายได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่เดนเซลบอกก็คือ ให้เราเฝ้ารู้สึกถึงความสำเร็จทุกๆวัน แม้จะเป็นเพียงแค่ small win ก็ตาม และแม้ว่าเราจะล้มเหลวในบางครั้ง หากเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน เราจะลุกขึ้นได้ เป้าหมายจะทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องไปต่ออย่างไร เราจะต้องยืดหยุ่นกับวิธีการอย่างไร เป้าหมายจะต้องไม่เปลี่ยน แต่ว่าวิธีการเปลี่ยนได้เสมอ โดยสรุปแล้วการมีเป้าหมายคือสิ่งสำคัญ ที่ทำให้ความฝันของเราไม่เป็นเพียงแค่ ความฝันที่เป็นจินตนาการเท่านั้น แต่กลายเป็นจริงได้ เป้าหมายทำให้เรามีทิศทาง มีแรงจูงใจ และมีความมั่นคงในการก้าวไปข้างหน้า มีใครเห็นว่าสุนทรพจน์สร้างแรงบันดาลใจของ Denzel Washington มีประโยชน์บ้างครับ พิมพ์ให้หน่อยครับว่ามีประโยชน์ และขอแจ้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสินค้าและบริการที่เราทำให้กับคุณครับ ก็คือ e-book Mindset to Win รวม หนึ่งร้อย เนื้อหาพัฒนาตัวเอง รวมทุกด้านในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเป้าหมาย อารมณ์ การเงิน จากโค้ชและกูรูด้านความสำเร็จระดับโลก เล่มนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ส่วนเล่มนี้นะครับ Unlock Money รวม หนึ่งร้อย เนื้อหาด้านการเงิน บริหารจัดการเงิน ปลดหนี้ ผังการเงิน ความเชื่อด้านการเงิน และวิธีเรื่องความมั่งคั่งของคนรวย และคนสำเร็จระดับโลก เช่น ที ฮาร์ฟเอเกอร์ โรเบิร์ตคิโยซากิ และอีกมากมาย เล่มนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ส่วน อีบุ๊กเล่มนี้นะครับ เป็นสรุปแนวคิดสำคัญ จากหนังสือดัง ห้าสิบ เล่มทั่วโลก พร้อมกับตัวอย่างที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง ย่นระยะเวลาการอ่านหนังสือคุณ ได้ใจความสำคัญเน้นๆ จำนวน ห้าสิบ เล่ม อีบุ๊กนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่วน อีบุ๊กเล่มนี้เป็นกฎแรงดึงดูด The Law of Attraction สรุปวิธีคิด วิธีการใช้กฎแรงดึงดูด หลักคิดจากกูรูระดับโลก เช่น ลูอิส เฮย์ อับราฮัม ฮิกส์ และอีกมากมาย เข้าใจโลกของจิตวิญญาณมากขึ้น และใช้สร้างความมั่งคั่งกับตัวกันเอง เล่มนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่วนเล่มนี้เป็นการสรุปวิธีคิด วิธีในการใช้ประสาทวิทยา และวิทยาศาสตร์สมอง ในการสร้างชีวิตที่มีความสุข ประสบความสำเร็จ มั่งคั่ง สุขภาพดี การโปรแกรมสมองเพื่อความสำเร็จ จากกูรูมากมาย เช่น ดรโจดิสเวนซา ดรแอนดรูฮิวเบอร์แมน เล่มนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถแจ้งชื่ออีบุ๊กและแจ้งอีเมล และทัก ไลน์ แอด เอส ไอ โอ พี พี เอ อี เอส เอ็น ได้เลยครับ ราคาอีบุ๊กละ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ